เบ๊เบ๊เจอไหมเบ๊เจอไหม มันจะมีเสียงกันเดินมาคุยมาทุกคน
พี่พี่เจอไหม
ใช่ปะใช่ปะ ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
เจอเจอ
ใช่ไหม ว้า ทุกคนใช่ไหม
นู่นพี่เจอ
ใช่ใช่ใช่เป็ดใครวะ เป็ดใครวะ
ไม่รู้พี่ ผมก็มาอยู่กับพี่นี่แหละ
ดูกันมันคือใครกันแน่วะ
อืม
น่าจะ
เจอดูพี่นั่น
สองคนนั่งข้างล่างอีกคนนึง เฮ้ยวะจะดีจะรับความจริงดีวะ เฮ้ย
เฮ้ย พี่
เป็ดถอยก่อนเป็ด วิ่ง
ก่อนนะพี่
วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
สวัสดีครับผมเบสคนเดินป่านะครับผม
โอเควันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะทุกคนนะมากับน้องเบสคนเดินป่าทุกคน
ครับผม
วันนี้ทุกคนผมกับน้องเบสมาตามหาสถานที่หนึ่งแห่งที่มีเรื่องเล่าต่อกันมาหลายคนมากตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
ใช่เลยทุกคน
เขาพูดถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่เหมือนเป็น จุดรวมพลของพวกคนโบราณซึ่งผมไม่รู้ว่าคนโบราณที่เขากล่าวถึงเนี่ยคือคนแบบไหนยังไงเป็นคนลับแลหรือเปล่าเป็นคนที่บังบดหรือเปล่าหรือว่าเป็นพวก
อืม
ผมไม่รู้นะผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยคนสามารถใช้วิจารณญาณได้ไม่สามารถบอกได้เลยว่าจริงไม่จริงเราเลยมาหาความจริงกันวันนี้ว่าตรงนั้นเป็นอะไรกันแน่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของใครหรือเปล่าหรือเป็นเหล่านาคา
ใช่ทุกคน ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะเจอหรือเปล่านะเพราะว่า
ใช่
เราเนี่ยก็เดินทางมาเนี่ยได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับพี่
นี่เดินป่ามาชั่วโมงสองชั่วโมงนะยังไม่เจอ
ใช่ โอ้โห ใช่ทุกคนเดินมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ใช่ก็เลยเปิดคลิปให้พี่ เอฟ ซี ได้รู้ก่อนว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน
ใช่ครับผม
เบสวันนี้คิดว่าจะเจอไหม
ก็ต้องรอรอดูอะพี่
เพราะว่าตอนนี้เส้นทางที่เรามามันยิ่งนานยิ่งเล็กลงเรื่อยแคบลงเรื่อยๆ
ใช่เลย
แล้วก็บางจุดอะแทบมองไม่เห็นเส้นทางการเดินละแต่เชื่อว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นสถานที่ที่คน ชาวบ้านหรือว่าเป็นคนที่เดินป่าเนี่ยอาจจะมีมาล่าสงล่าสัตว์ก็มี
อาจจะมีพี่
แต่น่าจะน้อยนะเพราะว่าเงียบมากเข้ามาไม่ได้เสียงนก
อืม เงียบเลย
ทุกคนครับ ไปลุ้นกันว่าวันนี้เราสองคนจะเจอสถานที่ลึกลับแห่งนั้นหรือเปล่าฝากพี่เอฟซี
ใช่ครับ
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามน้องเบสคนเดินป่านะครับผมแล้วก็ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะทั้ง
คนเดินป่าครับผม
Facebook กับ YouTube พี่แฝด วี สอง ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปรับชมคลิปกันครับผมไป ตรงนี้รู้สึกว่าเริ่มโล่งขึ้นนะเบส
ใช่เลยพี่
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมืดทึบมากนะทุกคน
อืมตอนที่เราเดินเข้ามานะครับมืดมาก
ตอนนี้มันเริ่มสว่างขึ้นรู้สึกว่าเรามีความหวังนะ ไม่รู้ในความหวังในความคิดผมคืออาจจะเจอสิ่งที่เราตามหาหรือเปล่า
อืม
หรืออาจจะไม่เจอก็ได้ทุกคน ตอนนี้ผมกับน้องเบสก็พยายามเดินตามหาดูทุกทิศทางที่เราคิดว่าจะมี สิ่งที่ที่คนโบราณพูดถึง เขาบอกว่าตรงนั้นจะเป็นเหมือนแบบเป็นสิ่งปลูกสร้างนะเบสนะที่เราไปฟังกันมา
ใช่
สิ่งปลูกสร้างแล้วก็เป็นเหมือนว่าอารมณ์เหมือนพวกศาลาถ้าคนสมัยนี้คือเรียกว่าศาลาใช่ป่ะ
เหมือนศาลาแบบ พวกแบบยังไงพี่ผมก็พูดไม่ถูกนะเพราะว่าเรายังไม่เคยเจอ
ใช่หรือว่าถ้าเป็นคนโบราณอาจจะพูดถึงว่าเป็นแบบเป็นที่ประชุม
อืมที่ประชุม
รวมตัวอย่างนี้ใช่ป่ะแต่สมัยหลังเราคือเรียกว่าศาลาประชุมก็ว่าได้ ไปทุกคนครับเดินตามหาไปก่อนก็ผมอาจจะถ่ายไปเรื่อยๆกับน้องเบสนะ
ใช่
ซึ่งไม่สามารถรับปากได้ว่าจะเจอตอนไหนยังไงไม่สามารถบอกกันเลย
มองไปทางไหนก็มีแต่ป่านะพี่
อันนี้มันอารมณ์มันป่าเต็งรังเหรอเบส
เออดูดิฝั่งนู้นอ่ะ ลึกเลยนะเนี่ย
แป๊บนึงนะ
ใช่ไหม
ถ้าป่าเรื่องนี้เราจะหลงทางวะเบส นี่ถ้าเราเดินไม่ดีหลงไหมเนี่ย
ว่าเราหลง เราหลงหรือยังนะ เพราะว่าเราเองก็ไม่เคยมานะพี่
ใช่ นี่เป็นครั้งแรกของเราสองคนในป่าที่นี่แล้วก็เป็นครั้ง <laughs> ที่เรามาคอลแลบกันเนี่ยคือครั้งที่สองป่ะหรือครั้งที่สามแล้ว
อืม ใช่ทุกคน
โอ้โหทุกคนงั้น
นานๆทีเราจะได้ collab ด้วยกันเนาะ
เราจะเอาไงต่อเราจะไปไงต่อเราเดินเดินไปเรื่อยเหรอ
มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่นะพี่
ใช่รู้สึกว่ามันอุดมสมบูรณ์เนี่ยแต่ว่า อารมณ์มันพวกป่าเต็งรังอ่ะเป็นพวกลูกรังอย่างนี้
อืมป่าเต็งรังเลย
มันไม่ค่อยมีพวกความชื้นของดินมากเท่าไหร่นะทุกคน นี่ถ้าเราหลงนะจบนะเบสไม่ได้ห่อคงห่อข้าวมากินเนี่ย
อืม
โอ้โหอึมครึมมากอันนี้คือ เรายังยังมืดแปดด้านอยู่ ถ้าเราไปต่อเราจะหลงไหม แล้วถ้าเรา กลับ จะถึงบ้านกี่โมง ใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเราเองก็มาตั้งแต่เช้าแล้วนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ประมาณ
ไม่เป็นไรลองเดินไปก่อนเผื่อเจอ จุดที่เราคิดว่าจะเป็นที่ชาวบ้านพูดถึงกันอะ
อืม
ถ้าเจอจะดีมากทุกคนนะ
ใช่
แต่ถ้าไม่เจอก็ถือว่าเราได้มาเที่ยวป่าแล้วกันไป
ไปเดินแบบออกกำลังกายเอาง่ายๆนะ
ไปทุกคนเดินกันต่อทุกคนโก้ เฮ้ยเบ็ดไหนว่าเบ็ด
เห็ดอะไรพี่
เออ ทุกคนเจอเห็ดแปลกๆนะคล้ายๆพวกเห็ดอะไรนะละโงกอะ
เห็ดละโงกอ่ะ
ใช่ปะผมไม่ไม่รู้ว่าเรื่องเห็ดไม่รู้อะไรเบสรู้ไหมเรื่องเห็ด
ไม่รู้พี่ถ้าเป็นเห็ดโคนอ่ะผมเซียนเลย
เห็ดอื่นเนี่ยผมไม่รู้นะ
อืม
หอมปะ
อืมหอมหอมพี่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ
ละโงกเหรอเพราะเห็ดละโงกขึ้นพวกป่าเต็งรังงี้นะ
ใช่พี่
เออทุกคน
หอม
ก็มีส่วนนะ
อืม
พวกเห็ดละโงกเดี๋ยวขึ้นที่อย่างนี้
ไม่เอาไปไม่เอาไปดีกว่า
แต่ไม่เสี่ยงนะทุกคนนะเดี๋ยวเราอาจจะกลับไม่ถึงบ้านถ้าเรากินไป
ใช่
ไปเดินหากันต่อทุกคน เฮ้ยตรงนี้ท้องฟ้าโปร่งมากไม่มีเมฆเลยเบส
ไม่มีเมฆเลยนะ
โล่งมากเลยทุกคน ซึ่งสถานที่เราจะไปไม่รู้ว่าจะเจอที่ไหนยังไง
แต่ว่าพี่อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะตรงนี้
อืมเย็นดูว่าอากาศมันสดชื่นนี่นะ
ใช่
โอ้ต้นอะไรวะเนี่ย
ต้นอะไรนะโล่
เออ นี่เราเจอเห็ดโคนเราเก่งมากนะโคตรฟุกเลย
พูดจริง
เอาตรงทุกคนนะนี่คือสามารถสาบานได้เลยผมมาเบสไม่เคยมาที่นี่มาก่อน
ไม่เคยมานะครับพี่พี่
เป็นป่าแรกที่เรามาที่นี่เป็นครั้งแรกกับสองคนด้วย
ใช่เลย
แล้วแม่งถ้าหลงก็ไม่แปลกทุกคนบอกเลย ถ้าหลงทางไม่แปลกเลย ดูซับซ้อนมากพี่ป่ามันแบบ มันดูเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบพวกป่าอะไรนะ ป่าที่แบบลึกๆที่แบบว่ามองไม่เห็นก็มีแต่ต้นไม้อะ แสงสวยจัดอะ
อืม ถ้าเราหลงเราก็หลงไปด้วยกันนะพี่
อืมถ้าลงก็ลงพร้อมกันเบสจะเป็นงั้นแหละ
อืม
ไปเดินไปก่อนทุกคนนะ เดี๋ยวไปหาดูจุดที่เราคิดว่า
เดินดูดีนะพี่
จะมีสถานที่ลึกลับที่คนโบราณพูดถึงกัน ไป เฮ้ยเดินมาตั้งนานเพิ่งเจอไผ่หนามเนี่ย
เออเออใช่ตรงนั้นมีไฟหนาม โหเป็นไฟหนามเลยพี่
เออเพิ่งมาเจอทุกคน นี่ตั้งแต่เดินป่าเพิ่งเจอเนี่ย มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินพี่ได้ยิน
เสียงเหมือนมีใคร พูดกันกระซิบกัน
โอ้โหขนลุกเลยพี่
ไม่รู้ว่าในกล้องดีหรือเปล่าแต่ว่าเสียงสองคนตอนนี้เราสองคนได้ยินเสียงชัดมากเมื่อสักครู่ทุกคน
ใช่เรามากันสองคนนะบอกพี่ซีกันนะครับ
เนี่ยเสียงมันมีการเดิน
อืม
เงียบเงียบนะ ไอ้เบส ตาฝ้าตอนเนี้ย เบสมานี่มานี่เบสเหมือนจะ โทษปะ เบสมาเบสมา
เจอแล้ว
นี่ไง ทุกคน นี่คืออะไรอะ
เฮ้ย
นี่คืออะไรอะพี่พี่ เฮ้ยเบสมันคืออะไรวะ
มีคนไหมนั่นน่ะ
ตั้มมึงอะ
เฮ้ย
ป่าลึกแบบนี้มันโผล่มาไงวะ
ใช่ศาลาที่เราตามหากันหรือเปล่าพี่
เฮ้ยพี่ตอนที่ผมเบสมันจะเจอหรือเปล่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่า ตั้มมึงอะใครจะมาสร้างอะไรที่นี่มันป่าลึกมากนะ
อืม
เหมือนแบบศาลาโบราณนะพี่
เฮ้ย
เชื่ออะไรวะเบส
ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ
ทำไมหาที่หลบหาที่หลบหาที่หลบ เบสเบสหลบก่อนเบส เสียงใครตะโกนไล่วะ เบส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 มานี่ หลบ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  ชิมันอะไรก็เยอะกว่าที่นี่
โอ้โหแมลงเต็มเลยพี่
เฮ้ยพี่พี่แมลงเต็มไปหมดเลยพี่อยู่ก็บินพ่นเข้ามานะ
โอ้เข้าลูกตา
เอาละเหมือนเหมือนเราโดนแล้วเนี่ย พี่อยู่ที่ไหนวะ เหมือนเนี่ยเราสองคนกำลังโดนบีบไปเข้าข้างในบีบเบสรู้สึกได้เลยอะ
เออ
นี่คืออะไร
เราเราเดินเข้าไปดูไหม
ลองลองแต่ว่า
หรือว่ายังไงหรือว่าเราจะดูระยะไกลๆก่อนเผื่อมีคนเนี่ยวนเวียนแถวนี้
ใช่ใช่อยากอยากรู้ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าไม่กล้าว่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเป็นสถานที่แบบว่าต้องห้ามหรือเปล่าเงี้ย
ใช่
เป็นสถานที่แบบแดนสาปเงี้ย แม่งเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเผื่อเราแบบโดนคำสาปเข้ามาแย่เบสบอกเลย
เออ โหแต่ว่าดูแล้วเหมือนแบบ
มันโบราณมากนะดูดิ
โบราณมากเลยนะพี่พี่แค่ต้นเสาก็โบราณแล้วนะเนี่ย
ใช่ รูปทรงเหมือนเป็นแปดเหลี่ยมหกเหลี่ยมเลยนะ ไม่น่าเชื่อจะมีสถานที่แบบนี้กลางป่าลึกเงี้ยเบส คือตกใจมากทุกคนผมตกใจมากเจอที
อืม
ไปมั้ย
พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ใช่ใช่ มันคล้ายผิวปากว่ะ ทุกคนตอนนี้เสียงแบบแปลกๆดังเข้ามานะ
โอ้โหแมลงอะไรไม่รู้เยอะไปหมดเลยพี่
เออไหนเขาดูดิ ตรงตามีปะ
อืมเนี่ยนะในกล้องผมเต็มเลยนะ
เนี่ยทุกคนเจอไหม ผมผมถ่ายไปที่เบสนะคือแมลงตอมวนไปวนมาเลยพี่
เนี่ยทุกคนเจอไหม
ที่นี่มันตอมแมงเน่าเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ก็คือเราเดินเข้ามาเนี่ย แมลงเนี่ยเต็มเลยนะ
ไม่รู้บินแห่เข้ามาเฉยเราจะได้บนเดินต้นป่าข้างหน้าไม่มีนะ
อืม ใช่พี่
มาถึงป่าไผ่อย่างนี้แม่งแมลงบานเลยทุกคน ทุกคนที่ศาลามันอยู่เดียวๆศาลาเดียวทุกคนงงไหม มีแค่ศาลาเดียวมันแปลกๆมากพี่มันมัน อยู่กลางป่าเดียวๆอย่างเงี้ยมันคืออะไรอะ
ทุกคนดูต้นเสาดิคือแบบ
ดูดูเนี่ยมันแบบไม่ใช่ของสมัยนี้นะ
อืม
ก็สวยมีมา มันแปลกเลยพี่มันอยู่ในศาลาเงี้ยป่าป่าอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวผมกับเบสจะนั่งรอก่อนนะจะดูว่าตรงนี้มีการเคลื่อนไหวหรือว่ามีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่าแต่เท่าที่เห็นตอนเนี้ยทุกอย่างเงียบสนิทมาก
ใช่ เงียบมากเลยได้ได้ยินแต่เสียงนกนะครับพี่พี่
ใช่ โอเคทุกคนมารอดูกันว่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวหรือจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่หรือเปล่า เบสลุ้นไปกับพี่นะ
โอเคพี่
เราจะไม่กลับนะ
ไม่กลับเพราะว่า
เราเจอแล้วก็จริงแต่เราไม่รู้ว่าใครอยู่ที่นี่
ใช่เราเดินมาเนี่ย หลายชั่วโมงแล้วนะ
ไม่ไม่อยากกลับเอาตรงต้องเอาที่สุด
อืมเราต้อง เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า
ใช่
มีใครอาศัยตรงนี้หรือเปล่าเนาะ
พี่พี่ครับ รอดูกันไปนะฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ไปทีคลิปนี้ เราจะอยู่ให้ถึงที่สุดจนกว่าจะรู้ว่าใครคือเจ้าของที่นี่
อืม
แล้วก็ใครเป็นคนสร้าง ผมว่าต้องมีที่มาที่ไป ไม่มีใครบ้าแบบมาสร้างที่กลางเนี่ยทั้งที่ไม่มีเหตุผลหรอกมันต้องมีเหตุผลใช่ไหม
ใช่ครับทุกคน มันต้องมีเหตุผลนะ
ไปทุกคน นั่งรอกันทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมน้องเบสรอมาเกือบสิบห้านาทีแล้ว
ใช่ทุกคน
ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะทุกคนนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะเจอใครหรือเปล่า แต่ถ้าอีกสักแป๊บหนึ่งไม่เกินห้านาทีถ้าไม่เจออะไร ผมกับน้องเบสจะเข้าไปข้างในนะ
อืม
จะไปดูว่าตรงนั้นคืออะไรกันแน่ เป็นศาลาหรือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่า เพราะว่าสังเกตต้นเสาอะเยอะเยอะเกินอะ
เยอะมากเลยนะทุกคน
ต้นเสาที่ค้ำไอตัวคานมันเยอะเกินไปหรือเปล่า พี่มันงงมาก
ใช่
ซึ่งอาคารไม่ใหญ่มากแต่ต้นเสาเป็นสิบต้นอะผมก็งงนะ ไม่รู้จะเอาเสาเยอะทำไม
เป็นสิบได้นะ
หรือว่าเป็นความเชื่อหรือเปล่าเบส
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เดี๋ยวจะนั่งรอป่ะ
แต่ว่าเราก็แบบคอยดูห่างๆนะเราไม่ได้เข้าไปนะ
ใช่ผมกลัวเข้าไปปุ๊บเกิดแบบสิ่งไม่ดีกับเราอ่ะ เช่นแบบว่าเป็นสถานที่แบบต้องห้าม สถานที่แบบศักดิ์สิทธิ์ของใครหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เข้าไปจนสี่สุ่มห้าแม่งเดี๋ยวแม่ง ช็อกหรือว่าชักขึ้นมาแย่ทุกคน เราเพื่อความปลอดภัยดีกว่า
ใช่ทุกคน แต่ว่าเราก็เดินมาถึงแล้วเจอแล้ว
ถือว่าเราได้เจอแล้วสิ่งที่ชาวบ้านพูดมา คนโบราณพูดมา คนสมัยก่อนอ่ะ ที่บอกว่ามีจะมีเหมือนแบบศาลาจะมีที่เหมือนไปห้องประชุม ที่อยู่กลางป่าใจกลางป่าพี่ ไปไปเบาดิเบาดิ ไปได้ยินเสียงปะ
ได้ยินพี่ได้ยินไหม
ผมได้ยินเสียงเหมือน
ผมคอยมองหาตลอดเลยนะเนี่ย
มีการเดินย่ำพื้นกันมา เสียงชัดมากเลยพี่ ไปได้ยินปะ พี่เสียงมันมีใครย่ำพื้นเดินมาหาเรา ตอนนี้เดินมาทางเราแต่ว่าไม่รู้จะเข้าไปที่นั่นหรือเปล่า
อือฮึ พี่
เชียไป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 ตรงไหน
ใครวะ
ทุกคนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกล้องหลังให้ทุกคนไป
คนใครไม่รู้นะครับ
ไปไปเจอไหมไปเจอไหม มันจะมีเสียงกันเดินมาคุยมาทุกคน
พี่พี่เจอไหม
ใช่ปะใช่ปะ ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
เจอเจอ
ใช่ไหม เดี๋ยวผมทำลูกศรชี้ดูทุกคนนะเขาเดินมา
นี่มันเดินมา
สองคนเหรอสองคนเหรอดูว่า
สองคนหรือสักเอ้ย
สองหรือสาม
สามคนพี่สามคน ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ทางไหนวะเดี๋ยวมาจะลาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอ
เฮ้ย
วะ ทุกคนใช่ไหม
นู่นพี่เจอ
ใช่ใช่ใช่เป็นใครวะ เป็นใครวะ
ไม่รู้พี่ ผมก็มาอยู่กับพี่นี่แหละ
ดูกันดูมันคือใครกันแน่วะ ทุกคนแต่งตัวเป็นคนโบราณเลยเบส ไม่ใส่เสื้อทุกคนมีคนใส่ปกสโลงนะทุกคนนะ
อืม
แต่โอ้ยเบสเบส พี่ว่า เหมือนไอคนที่แนะนำหน้าผมยาว เป็นพวกนายท่านหรือเปล่านะ อีกสองคนนั่งข้างล่างใช่ปะ
อืม
น่าใช่ปะ
เจอดูที่นั่น
สองคนนั่งข้างล่างอีกคนนั่งข้างบนนั่งบนแคร่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแคร่ไม้หรอ เหมือนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างอะ
อ่า
ระวังเขาเห็นนะระวังเขาเห็นนะต้องระวังตัวนะ
เราต้องเงียบๆนะครับ
ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครยังไงทุกคน มุมนี้จะเป็นต้องสาวบังอาจจะดูลำบากทุกคน
อืม
แต่ผมพยายามถ่ายให้ชัดๆสุดนะทุกคนนะ ให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็น เชื่อทุกเป็นแอบเป็นแอบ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  เจ็บกูพอเนี้ย ทุกคนเมื่อเขาออกมาหามองมารู้ว่าเราอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ
เฮ้ยเหมือนเขาจะเจอเราเลยนะ
ใช่
ทุกคนเขาจะเจอเราเลยนะ
ระวังระวังระวัง เป็นเรื่องจริงนะที่มีคนพูดเล่าเรื่องนี้กันมา
อืม
มีคนโบราณ คนละโอ้ยเบสกลัวงานเข้าแล้ววะ
งานเข้าแล้วพี่เอ้ย
งานเข้าแล้ววะเหมือนเขาจะ เชี่ย เบสเขามุ่งหน้าทางเราเหรอเบส ไอเบส ไงดีวะจะหนีจะรับความจริงดีวะ เฮ้ย
เฮ้ย พี่
เบสถอยก่อนไป เออสวัสดีครับ
มาอะไรกัน
เฮ้ยเบสพูดภาษาเราเบส เบสพูดพูดภาษาเราเบส
ไม่รู้พี่ หนามหนามระวังหนาม
เขาไม่กลัวหน้าผมเลยนี่ว่า
เจ้าขอไปคุยกับนายท่านของข้า
เออผมผมไม่ได้มาร้ายนะครับผมผมแค่มาดูว่า
เข้าไป
ใจใจเย็นครับใจเย็นครับครับครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวผมขอ อุ้ยเบส
มา
เบส
มามา
ไอ้เบส เบสเออเชี่ยมือแข็งเหรอวะเบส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 
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เชี่ยงานเขาเบสเอาไงดีวะ
ไปพบนายท่านข้า
เขาเขาให้ไปได้เลยครับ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 ผมไปครับขอโทษครับขอโทษครับผมไปครับ
ไป ไปไปพี่ เฮ้ยจะพาไปไหนอะ
ทุกคนงานเข้าแล้วผมขอให้บอกไปพบนายท่านเขา จับมือแน่นเลยเบส
ขนาดเราแบบ
เบสก็โดนผมก็โดนนะทุกคน ผมไม่กลัวหนามเลยเดินแบบไม่กลัวไผ่ลวกไผ่หนามเลยโอ้โห
อืม
ครับครับ อ่า ไปไปทางไหนครับ ไปไปเอาเลยวะ ตอนนี้ผมกับเบสตัวสั่นนะทุกคนนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะพาเราสองคนไปไหน
ใช่พี่
นี่เราเป็นท่านเขา ไม่กล้าถ่ายเยอะพี่เดี๋ยวเขาหาว่าเรา ไม่เหรอ
นี่ไงท่านนี้
นั่ง
ครับ ทุกคน ตอนนี้เราสองคนมาจุดที่เขานั่งนะทุกคนนะ
เข้ามาหาข้า
ผม
เจ้าไป
เอาอย่างวะ ต้องวางมือถือนะคงจะ
ใช่ไม่กล้าถ่ายนะพี่
เอาไป เดี๋ยวเราจะโดนนะทุกคนนะ
อืม
ครับท่าน เขาไปไม่เก่งแล้ว
เจ้ามาทำอะไรที่นี่
พอดีผมมา ตามหาสถานที่ตรงนี้เพราะว่าเห็นคนโบราณแล้ว
บังอาจ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่พวกเจ้าจะเข้ามาได้
ผมขออภัยครับผมไม่ทราบจริงๆครับ
ข้าคือคนที่เฝ้า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
อ๋อเบสข้างหลังข้างหลัง
มีบ่อน้ำนะ
ท่านเป็น
การที่พวกเจ้าเข้ามาแบบนี้เป็นการบุกรุกพื้นที่พวกข้า
ท่านเป็น คนในเมืองบาดาลหรือเปล่าครับ
ข้าคือคนดูแลบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าผมคุ้นกับกำไลท่านมากครับเพราะว่ามันมี วงหนึ่งที่มีเด็กคนหนึ่งให้ผมมาครับ
อ๋อนี่พี่เคยเจอเหรอ
เจ้าได้มาได้ยังไง
ใช่ มีน้องคนหนึ่งที่เป็นกุมารให้ผมมา มาจากเมืองบาดาลครับท่าน ผมต้องขออภัยที่ผมเข้ามาแบบไม่ได้ขออนุญาตใครแต่ผมมาเพราะว่าอยากจะรู้ว่าที่นี่คือที่ไหนครับท่าน ผมขอตั้งกล้องได้ไหมเพื่อ ถ่ายได้ไหมครับ
ข้าไม่อนุญาต
ท่านต้องขออภัยทีครับ
ให้พวกเจ้า เก็บหรือบันทึกภาพ
ท่าน ได้ครับเดี๋ยวผม ยังไงผมจะทำตามกฎครับแต่ว่า ผมต้องกลับทางไหนผมกลับไม่ถูกครับตอนนี้
อืม
ผมขอฝาก
ไปน้ำน้ำ
ไปตามน้ำ
เจ้า
ให้ให้องค์หลักให้คนของท่านส่ง
อยู่เฉยๆ ไปเอาน้ำมา น้ำลบความจำ
ฮะ
อืม
เบ็ดหนีเบ็ดลุกไปวิ่งมา เบ็ดวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่ง
ไหน
เห็นปะเบ็ดวิ่งเบ็ดวิ่ง
ไปก่อนนะพี่
เบ็ดวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลย ทุกคนได้ยินเสียงที่เขาพูดใช่ไหม
เออได้ยินเสียงไหมพี่
เขาบอกว่าไปเอาน้ำลบความจำมาพี่ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงนะ เขาจะให้เราดื่มน้ำเพื่อลบความจำเรา แล้วใครจะกล้าทุกคน
เออ
เขา ใจหายไปเลยทุกคนเอาตรงนะเมื่อกี้ เขาพูดคำว่าไปเอาน้ำลบความจำมาคือผมบอกกระซิบกับเบสเลยว่าต้องวิ่งละ ไม่รู้เขาเป็น คนดีจริงหรือเปล่า
เออ
แต่แต่งการแต่งตัวเหมือนคนโบราณจริงนะพี่
เหมือนคนโบราณเลยเมื่อกี้เนี่ยแบบนึกว่าเราจะไม่รอดแล้วนะพี่
ใช่ ตอนนี้เราวิ่งออกมาสักพักแล้วออกจากศาลามัดเมื่อกี้ได้ได้ระยะนะทุกคนซึ่งตอนนี้ผมไม่เจอเขาตามนะ
เออไม่เจอ
ไปไม่ไม่ไม่ได้แล้ววะต้องต้อง ต้องหาทางกลับไปได้วะเพราะนี้เราติดอยู่ในป่าแล้ว
ใช่ทุกคนไม่น่าเชื่อนะ
และทางที่วิ่งออกมาเนี่ยไม่ใช่ทางที่เราไปเมื่อกี้ด้วยคนละทางกัน เขาบอกคำว่า พวกเจ้าอ่ามาที่นี่ได้ยังไงแบบว่าเหมือนแบบไม่ได้ขอก่อนหรือเปล่า แล้วเขาก็ไม่คิดว่าเรามาเจอด้วยเราจะมาเจอที่นี่ด้วยทุกคน
ระวังนะ
โหใจหายใจคว่ำเลยทุกคน เบสนี่ต้องวิ่งหน้าตั้งมาผมนะทุกคนนะ จะเอาน้ำลบความจำเพื่อไม่ให้เรามาที่นี่อีก
อืมแบบจำไม่ได้
แต่เราวิ่งออกมาก่อนใช่ ซึ่งอย่างที่บอกฮะเราสองคนต้องมาพิสูจน์อีกแน่ๆ
อืม
ครั้งนี้ถือว่าได้เห็นพวกเขาแล้ว และอยากรู้พวกเขาเป็นคนดีจริงหรือเปล่าทุกคน แต่ผมเห็นกำไลเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันนะเขาไม่ให้ถ่าย
เขาไม่ให้ถ่ายนะครับพี่พี่
เป็นกำไลข้อมือเหมือนกำไลพญานาคพี่ ไม่รู้ว่าเป็นคนคนละเผ่าที่ผมเจอหรือเปล่า มีใครบ้างมีใครตามมาปะ
อืมอืม
ทุกคนมันตอนนี้เขาเฮ้ยไปกันหมดแล้วเบส
หายไปกันหมดเลย
ทุกคนหายไปกันหมดเลยทุกคน เฮ้ยพี่ดูดิ ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยภาพลวงตาบอเบส
อืม
ภาพลวงตาบอ ไม่
เฮ้ยเมื่อกี้เรายังเจอนะ
ไม่ใช่แน่ๆเขาจับมือผมถ่ายพี่ เอฟ ซี ดูอยู่เขาจับมือผมจูงมือผมกับเบสเลยพี่
ใช่มือแข็งมาก
มือโคตรแข็งเลย แล้วพละกำลังของเยอะมากพี่ ตอนนี้ผมไม่เจอใครแล้วอะ เบสตอนนี้เราต้องหาทางกลับจะกลับจากที่นี้ก่อนออกจากที่นี้ก่อน อย่างแรกคือหาทางออกก่อน ค่อยว่ากัน
คือเราจะออกทางไหนเนี่ย
ใช่ ทุกคนผมกับเบสขอตามหาทางออกก่อน แล้ว
มองไปทางไหนก็มีแต่ป่านะพี่
ใช่ป่าล้วนๆที่สามร้อยหกสิบองศาป่าล้อมรอบเราหมดเลย เราไม่กล้ากลับไปทางนี้แน่เป็นทางที่จะเป็นศาลาพี่ผมไม่กล้ากลับไปแน่นะอย่างแรกอะเนี่ยมันดูหลอนมากพี่ แต่ผมยังไม่จบแค่นี้ผมกับเบสต้องมาอีก
อืม
ผมไปชวนน้องชายออกมาด้วย จะชวนเล็กมานะให้ดูแลดูรอดเลยที่นี่คือที่ไหนกันแน่มาพิสูจน์กัน พี่ เอฟ ซี รอติดตามนะทุกคนนะ เราขอ เร่งตามหาทางออกก่อน
ใช่พี่เดี๋ยวเราต้องหาทางออกกันเนาะ
ไป ฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ภาวนาแล้วปลอดภัยกลับไปหาทางออกให้เจอทุกคน
ใช่ครับผม
ไปเบสไปหาทางออกก่อน
ไปพี่
ไปทุกคน
ไป